จังหวัดปราจีนบุรีเป็นตัวแทนจังหวัดภาคกลาง ยี่สิบเจ็ด จังหวัด จัดพิธีบรรพชาสามเณร ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน และร่วมสืบสานประเพณีการบรรพชาให้คงอยู่คู่สังคมไทย ได้ศึกษาฝึกฝน อบรมหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าว จะช่วยให้เกิดการปรับเปลี่ยนค่านิยมให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีจิตสาธารณะ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ส่งผลให้เด็ก เยาวชน และประชาชน มีจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนทุกภาคส่วนในจังหวัดปราจีนบุรี ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมดำเนินการกิจกรรมดังกล่าว เชิญชวนบุตรหลาน เด็ก เยาวชน อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี เข้าร่วมบรรพชาสามเณร เป็นตัวแทนภาคกลางในการจัดงานบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ โดยกำหนดปลงผมวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และพิธีบรรพชาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดใหม่กรงทอง ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี